Ford Ranger XLT เป็นรถกระบะรุ่นย่อยจาก Ford ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตระกูล Ford Ranger ด้วยความเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะใช้ในการทำงานหรือใช้เป็นรถครอบครัว ที่ผ่านมา XLT โดดเด่นด้วยการตกแต่งสไตล์โครเมียมที่มีความหรูหรา แต่หลังจากที่เราได้ไปศึกษาและสังเกตลูกค้า XLT ที่มักจะแต่งรถในสไตล์ที่ดุดันและสปอร์ต เราได้นำไอเดียนี้มาพัฒนารถ โดยที่ XLT ใหม่จะออกมาในแนวที่เป็นสไตล์ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นตั้งแต่ในโรงงานนะคะ Ranger XLT ใหม่มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่สีดำเงา ลายตาข่าย และมีขอบตกแต่งโครเมียม เพิ่มความดุดันแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหรานะคะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับล้ออลอย สิบเจ็ด นิ้ว กระจกมองข้าง และที่จับประตูสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้ดีไซน์ของตัวรถเข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ Ford Ranger XLT ใหม่มาพร้อมกับกันชนท้ายสีดำเงานะคะ เข้ากันได้ดีกับด้านหน้าที่ออกแนวสปอร์ตนะคะ นอกจากนั้นแล้ว Ranger XLT ทุกคันนะคะ เราก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะทำให้ทุกครั้งที่เวลาเราถอยหลังไปไปได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ Ford Ranger XLT สี่ ประตูใหม่นะคะ จะมีการตกแต่งภายในและเพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยมาด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเบาะนะคะของ XLT ใหม่จะเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมการปรับด้านคนขับถึง หก ทิศทาง ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ Ranger XLT เราได้เพิ่มระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวหรือ อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และเพิ่มระบบช่วยการออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชัน นอกจากนั้นยังมีระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยค่ะ XLT ยังมีอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruise Control ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ Ford Ranger XLT มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ นอกจากรถรุ่นใหม่ต่างๆ ที่เราได้แนะนำไปแล้วเบื้องต้นนะคะ วันนี้ Ford ขอนำเสนอชุดแต่งแท้จาก Ford นะคะ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าได้แต่งรถตามสไตล์ที่ตัวเองชอบค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ กระจังหน้า FORD นะคะ เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดที่ Ford นำมานำเสนอนะคะ ผ่านการทดสอบโดยมาตรฐาน Ford Engineering เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะคือชุดคิ้วโป่งล้อขนาด หก นิ้วพร้อมหมุดโลโก้ Ford ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและดุดันมากขึ้น ถูกออกแบบให้ดูเหมาะสมกับตัวถังและติดแนบกับตัวรถโดยไม่มีช่องว่าง โป่งล้อนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งแรง ทนต่อแรงกระแทก มีน้ำหนักเบาและคงรูปได้ดี นอกจากนั้นยังติดตั้งง่ายและไม่ต้องเจาะตัวถังอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ชุดกันสาดประตูหน้าและหลังนะคะ ช่วยป้องกันแสงแดดและละอองฝน กล้องบันทึกวิดีโอหน้า อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์แบบไร้สายหรือ Wireless Charger ชุดผ้ายางปูพื้นห้องโดยสารพร้อมโลโก้ Ford Performance และสุดท้ายนะคะคือการติดตั้งชุดลากจูงรถที่สามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันค่ะ ค่ะ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Ford เท่านั้นนะคะ ถ้าท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากขอข้อมูลของสินค้าชิ้นอื่นๆนะคะ ก็เรียนเชิญที่โชว์รูม Ford ใกล้บ้านท่านค่ะ